สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องครีม Family นะคะนะคะ วันนี้เรานี้นะคะจะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะมาดูพัฒนาการของลูกสาวนะคะ น้องครีมนะคะ ช้างตาหวานนะ หลังจากที่เรียนรู้นะคะ การวาดภาพมาแล้วนะคะสิบอ่ากี่วันเก้าวันนะเก้าวันอ่าเพราะว่าเริ่มเรียนตั้งแต่วันที่ห้านะคะ วันนี้ก็วันที่สิบสี่แล้วนะคะ มาดูกันว่าพัฒนาการของลูกสาวจะเป็นอย่างไรนะคะ จะดีขึ้นหรือว่าเท่าเดิมนะหรือว่าลดลงนะคะ ต้องไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ไปเลย แต่แต่ มาดูกันค่ะนะคะว่า พัฒนาการของลูกสาวนะคะ ช้างตาหวานไปถึงไหนแล้วนะคะ ครีมจ๋า
เดี๋ยวหน่อยลูก
เอ้ยครีมจ๋า
แม่ให้ดิ้นไม่เด้ง้
เอ ยนะคะ เสียงดีจังนะคะนี่ค่ะ
ฮะ
ก็เพิ่งเริ่ม ขึ้นอะไรไม่รู้นะ ขอนไม้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราค่อยดูกันนะคะ มาดู
ไม้กางเขน
อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อควานเป็นยังไงบ้างน้องครีมดีขึ้นไหม
ฮะ ไม่รู้ ซ้อมซ้อมก่อน
ต้องให้ท่านผู้ชมดู ฮะ
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไปเรื่อยๆกี่วันละเก้าวันแล้วนะ
เก้าวันแล้ว
เก้าวันแล้วแล้วจะ
ขาดทุน
อืมขาดทุนขาดทุน มาดูพัฒนาการลูกสาวกันนะคะ
ขาด
อ่าไปนะ จ้องที่แป้นนะคะจ้องรอจ้องรอ
เอ๊ะไม่ เอาจริงๆเอาจริงๆก็อย่างว่าได้ครีมนี่
ดูอุปกรณ์เขาคือแบบ ตามมีตามเกิดผสมสีเองเหรอคะ
ใช่ครับ
รู้ได้ไงว่าสีอะไรเป็นสีอะไร
เขาเขียนอะไรสีเขียวสีน้ำเงิน
อะไร <laughs> ไม่นึกว่าผสมส
จะเอาสีอะไร ฮะ ฮะจะเอาสีอะไร
ี สีอะไรบวกสีอะไรเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยนะ
ฮะ อาจจะเอาสีอะไรสีเขียวก็คือบอกสีเขียวต้นไม้สีอะไร
แล้วแล้วสีส้มอ่ะ
ฮะ สีส้มใส่ทำไม
สมมตินะจะทำดอกไม้น่ะ
ไม่รู้เดี๋ยวใครไปเปิด Google เอาใช่ไหม
เอาเปิด Google <laughs> อยากดูอะไรเปิด
<coughs> มา
Google นะ
ถอยถอยไอ้บีว่าอะไรเนี่ย
โอเคค่ะ ดูดูอ่า เขาเขาจะวาดไหมมาดูนะ <laughs> ว่าเขาจะทำหรือเปล่า
โอ้ย
<laughs> พัฒนาการของลูกสาวเก้าวันนะคะวันนี้ครบ
โอ้ย
วันที่เก้าพอดีนะคะ
โอ้ย โอ้ยเออ
ดูว่าจะทำได้ไหมนะคะ
โอ้ยเออโอ้ย
ท่านผู้ชมก็มาดูกันนะคะว่าน้องจะวาดรูปอะไรนะคะลองทายดูได้นะคะ
เอา นี่ตี โอ้ย โอ้ยนิ่งเออเคาะมวยเออโอ้ย
อืมว่าน้องจะวาดรูปอะไรนะคะลองลองทายดูนะคะ
เออตี
อ่า
เคาะมวยเออตี
ดูดู อ่ะไหนไหน
โอ้ยเออ เคาะเออมวย
ว่าไงคะน้องครีม โอ้โห พองจะมาออกหรือยังคะว่าลูกสาววาดรูปอะไรคะท่านผู้ชมคะดู
มา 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 เออ มา เออโอ้ยเออ เออโอ้ยไป ที ที สูง
ดูท่ายืน ดูท่ายืน
โอ้ยเออ
ดูท่ายืนนะ
โอ้ยเอา เอา เออเอา เอาเอามามาเออเออ เออ เอาเออ สูง โอ้ย เออ เอา ที พอแล้วสูง เออมวยโอ้ยโอ้ย เออ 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 โอ้ย เอาเอาโอ้ย
ผลงานลูกสาวเสร็จหรือยังคะน้องครีม ได้หรือยังคะพ่อ
ฮะนิดนึง
น่ะ ยังเหลือยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จก็ดูออกแล้วนะคะ ว่าเป็นรูปอะไรค่ะท่านผู้ชมคะมาโปรโมทนะคะมาเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับลูกสาวได้นะคะ
มาสูง
ใกล้แล้วหรือเปล่า ต้องมารอดูกันนะคะ
โอ้ย
ว่าใกล้หรือยัง
โอ้ย เอาอีก เขาเอามาเออ เออ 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 เออเอา เอา
อ๋อ สวยใช่ไหมลูก เก่งมากเลยค่ะ ปรบมือรัวๆให้กับลูกสาวนะคะ
โอ้ยโอ้ย เออโอ้ย โอ้ยเออ โอ้ยเออสูง โอ้ย โอ้ย
อ่า เดี๋ยวเราดูนะคะ วันแรกที่น้องครีมฝึก วาดรูปด้วยพู่กันนะคะ มาดูกันว่าวันแรกเป็นยังไงนะ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นข้างล่างนี่เลยนะคะเนาะว่า อ่า วันแรกนะคะ รูปเขาออกมาเป็นแบบนี้นะ ท่านผู้ชมก็ลองเปรียบเทียบนะคะ วันแรกและว่าปัจจุบันนี้นะคะ ว่ารูปเขาออกมาเป็นแนวไหนนะคะเนาะ โอ้ยนะคะดูท่าลูกสาวนะคะ ดูท่าดูท่านะคะดูท่า อ่า นะคะ ป้าเสร็จหรือยังคะคนสวย ฮะ
เออเออโอ้ยเออเออเออโอ้ย เออเออเออ เออเออ เออเออ เออร้อยสูงเออ โอ้ย เออเสร็จแล้ว
นี่นะเสร็จหรือยังคะน้องครีม
การอะไรเกิดเข้ม ค่ะ
โอ้โอ้โอ้ยกราบเลยนะคะเสร็จแล้วค่ะแม่แม่นะคะเป็นยังไงคะ
เอาหันหน่อยแล้วจริงนะ
ไอ้ยะไหนอาเคี้ยวข้างเดียวเอาไหนไหนไหนตะเอ เป็นยังไงคะท่านผู้ชมคะนะคะดูฝีมือของหนูเป็นอย่างไรบ้างคะ พอได้ไหมนะคะก็เป็น วันนี้นะคะภาพชิ้นนี้ก็คือชิ้นงานโบแดงวันที่เก้านะคะของการเรียนรู้นะคะจับพู่กันนะคะ นะก็แล้วแต่นะคะท่านผู้ชมลอง พิจารณาดูภาพนะคะครั้งแรกกับครั้งปัจจุบันนะคะว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ โอ้โหดูลูกสาวนะคะยังไงก็แวะมาเป็นกำลังใจให้กับหนูด้วยนะคะคุณแม่จ๋าคุณพ่อจ๋าเฮ้ยเฮ้ย
มาสวยกินนะกินกินกันนะอ่ะ จับเขาแล้ว
เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะอย่าลืมนะหนูกินกล้วยนะคะเป็นของหวานนะคะเป็น อ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยไหนอ่ะหนูทานกล้วยทานแตงกวาทานอ้อยนะคะเป็นของอร่อยค่ะนะฝากคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะนี่ไงโชว์เลยนะคะ
ไงทานกล้วย ไงทานกล้วย
ทานกล้วยโชว์เลยนะคะ เออโอเคค่ะสวัสดีค่ะนะคะทานกล้วยโชว์เลยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ
rồi ฮะ
โอเค
ตามไหน